ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาซ่อมมอเตอร์ brushless นะครับ ล้อจักรยานไฟฟ้านะครับ หรือล้อมอไซค์ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ โดยประมาณนะครับ หรือเกือบเกือบ ห้าร้อยนะครับ บางคัน ห้าร้อย นะ แต่ว่าตัวนี้เขาน่าจะใช้กล่อง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ควบคุมอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ นี่นะครับ ตอนถอดก็ ขั้นตอนการถอดเขาจะถอดไม่ออกเหมือนล้อทั่วไปนะครับ เพราะว่า ลูกปืนเนี่ยเขาติดนะครับ เขาจะออกเฉพาะแกนนะ เฉพาะแกนกับลูกปืนนะ ซึ่งปกติ ตามที่ถอดบ่อยๆอ่ะ ตัวลูกปืนจะออก ตัวลูกปืนจะหลุดออกจากปลอกนะครับ แต่ตัวนี้กลายเป็นว่าลูกปืนหลุดออกจากแกนนะครับ วิธีการถอดถ้าถอดยากนะครับ ให้ใช้เทคนิคนี้นะครับ ถอดน็อตทั้งสองฝาเลยนะครับ แล้วก็ดันเฉพาะฝาออก ตัวฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็ดันเฉพาะฝาออก แล้วก็แล้วก็ค่อยมาดันแม่เหล็ก นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูอาการเสียมันนะครับ ตัวนี้ให้ดูความเหนียวความสกปรกก่อนนะครับ น่าจะเป็นน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ทินเนอร์นะ แล้วเขาจะมีเหนียวเหนียวเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้นะครับ ความเหนียวน่าจะเป็นคราบอะไรสักอย่าง แล้วก็จะมีตัวแม่เหล็กเขาเลื่อนเขาหลุดด้วยนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวก็จะติดทำการติดแม่เหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวถ่ายทำคลิปให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าต้องเสนอราคาลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ แม้แต่ตัว ตัว นี่นะครับ นี่นะครับเขาเหนียวเขาเหนียวแล้วก็ติดเลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาวัดกันดูนะครับ ว่าเขาเสียอะไรนะครับ เสียอะไรบ้างนะครับ ปลายสายเลย นี้ วัดขึ้นปกตินะครับ ก็ แต่พอวัดลงกาว เขาลงกาวนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธี ส่วนฮอเซนเซอร์ก็ให้วัดบวกลบนะครับ ถ้าปกติเขาจะขึ้นข้างๆหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าขึ้นสองข้างก็ถ้าเป็นรุ่น สี่สิบแปด นี่ก็คือช็อตแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาจะขึ้นข้างหนึ่งเนาะ ส่วนวัดไอ้พวกนี้เขาก็จะ เขาก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นสามขาอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวจะมาหาที่ช็อตกันนะ
ค่ะ เราก็มาดูกันเลย ตัวนี้เป็นไฟแบตเตอรี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างทอมช่วยอธิบายนะ
นี้ก็คีบลงตัวถังตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวมันจะบังกล้องนะ เอาคีบตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ปลายสายสามสีนะครับนี่นะครับ ก็คือถ้าอย่างนี้ก็คือเขาช็อตนะครับ เราก็เช็คลักษณะนี้นะครับ ก็จะไม่เอาปลั๊กไปเขี่ยนะครับ เดี๋ยวปลั๊ก เดี๋ยวปลั๊กเสียนะ ก็จะ
นี่คือล้อช็อตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ล้อช็อตแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวมาดูว่าต้อง
จะ ใช้ไฟสิบสอง
เราต้อง
ยี่สิบสี่ได้หมดนะครับ ถ่ายโฟกัสตรงนี้ก็ ใช้สิบสอง ยี่สิบสี่ได้หมดนะครับ เช็ค นี่คือการช็อตลงกาวนะครับ
นี่ช็อตลงกาวชัวร์เนาะ โอเคค่ะ ก็ต้องรอการซ่อมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเสนอลดราคาลูกค้าก่อนเนาะ ตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าพันกดลวดก็จะมีราคาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดู
ครับก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ